สวัสดีค่ะทุกคน มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะกับพลังจิตปัจจุบันหรือ The Power of Now นั่นเองนะคะ A Guide to Spiritual ภาษาอังกฤษนะคะ Enlightenment มาให้เต็มยศเลยนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ แชร์เหมือนเดิมนะคะ แชร์อยู่นะคะทุกท่าน น้องยังอยู่นะคะทุกท่าน แชร์ไป รัวรัว แชร์ไปรัวรัว โอเค ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว ไปต่อกันเลยนะคะ เขาบอกว่า พลังงานลบและความทุกข์หยั่งรากลึกในกาลเวลา คำถามของเขาก็คือว่า แต่การเชื่อ ว่าอนาคตจะดีกว่าปัจจุบัน ไม่ได้เป็นภาพลวงตาเสมอไป ปัจจุบันอาจย่ำแย่ และสิ่งต่างๆก็อาจดีขึ้นในอนาคตได้จริงๆ ซึ่งหลายครั้งมันก็เป็นอย่างนั้น คำตอบ ปกติแล้วอนาคตเป็นการจำลองอดีต การเปลี่ยนแปลงเพียงผิวเผินอาจเป็นไปได้ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้นเกิดยาก และขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีสติสัมปชัญญะพอมากพอที่จะสลายอดีตด้วยพลังแห่งจิตปัจจุบันหรือเปล่า สิ่งที่คุณรับรู้ว่าเป็นอนาคต เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่อยู่ในสภาวะจิตของคุณตอนนี้ ถ้าใจคุณแบกภาระอันหนักอึ้งของอดีต คุณจะยิ่งพบเจอเรื่องเดิมๆมากขึ้น และที่อดีตคงอยู่ได้ เพราะคุณขาดสัมปชัญญะ ขาดความรู้ตัว คุณภาพของจิตในตอนนี้จึงเป็นตัวกำหนดอนาคต ซึ่งแน่นอน ว่าคุณจะสัมผัสมันได้ในกาลปัจจุบันเท่านั้น คุณอาจชนะเงินรางวัล10 ล้าน แต่นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงผิวเผิน คุณจะยังคงดำเนินชีวิตในรูปแบบเดิมๆ แค่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่หรูหราขึ้น มนุษย์เรียนรู้วิธีที่จะขยายผล แทนที่จะฆ่าคน10 หรือ 20 คนด้วยไม้กอล์ฟหัวไม้ แต่เดี๋ยวนี้ คนคนหนึ่ง สามารถฆ่าคนเป็นล้านได้เพียงแค่กดปุ่มเดียว นี่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงหรือเปล่า ถ้าคุณภาพของจิตในตอนนี้เป็นตัวกำหนดอนาคต แล้วอะไรจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของจิตล่ะ คำตอบคือ ระดับของสัมปชัญญะ หรือความรู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันของคุณไงล่ะ ฉะนั้นจุดเดียวที่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ จุดเดียวที่อดีตจะสลายไปได้ คือปัจจุบันเท่านั้น พลังลบ เกิดจากการสะสมเวลาทางจิตและปฏิเสธปัจจุบัน ความไม่ผ่อนคลาย ความวิตกกังวล ความเครียด ล้วนเป็นรูปแบบของความกลัว พวกมันเป็นผลจากการอยู่กับอนาคตมากเกินไป และไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมากพอ ความรู้สึกผิด เสียใจ โกรธแค้น คับข้องใจ เศร้าสร้อย ขมขื่น และทุกรูปแบบของการไม่ให้อภัยกัน ล้วนเป็นผลจากการอยู่กับอดีตมากเกินไป และไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมากพอ คนส่วนใหญ่พบว่ามันยากที่จะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ที่สภาวะจิตจะปลอดจากพลังลบโดยสิ้นเชิง แต่นี่แหละคือสภาวะหลุดพ้นที่ทุกคำสอนของครูทางจิตวิญญาณล้วนชี้ให้เห็น มันเป็นสัญญาณของการหลุดพ้นที่เกิดขึ้นที่นี่และเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่อนาคตที่เป็นสมมุติ คุณอาจพบว่ามันยากที่จะยอมรับว่าเวลาเป็นสาเหตุแห่งทุกข์และปัญหาทั้งปวง เพราะคุณเชื่อว่าพวกมันเกิดจากบางเหตุการณ์ในชีวิตโดยเฉพาะ ซึ่งถ้าดูตามรูปการแล้วนั่นถือว่าไม่ผิด แต่จนกว่าคุณจะจัดการกับจิตที่บกพร่อง อันเป็นตัวสร้างปัญหา วงเล็บที่ชอบยึดติดกับอดีตและอนาคตจนปฏิเสธปัจจุบัน ได้สำเร็จ ปัญหาจะยังคงเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าทุกปัญหาของคุณ คือสิ่งที่มองว่าเป็นต้นตอของความทุกข์ หรือความไร้สุขทั้งปวง เกิดอันตรธานไปอย่างน่าอัศจรรย์ในวันนี้ แต่คุณยังคงไม่มีสติระลึกรู้ หรือยังไม่รู้เท่าทันมากพอ ในไม่ช้าปัญหาเดิมๆ หรือต้นเหตุแห่งทุกข์ก็จะกลับมาอีก เหมือนเงาที่คอยติดตามคุณไปทุกหนแห่ง สุดท้ายแล้วก็มีเพียงปัญหาเดียว นั่นคือจิตที่ผูกติดกับเวลา คำถาม ผมทำใจให้เชื่อไม่ได้ว่า ผมจะไปถึงจุดที่หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงได้ ตอบ ถูกต้อง คุณไม่มีวันไปถึงจุดนั้นได้หรอก เพราะคุณอยู่กับมันที่นี่ ตรงนี้แล้ว ในมิติแห่งเวลาไม่มีคำว่าหลุดพ้น คุณไม่สามารถเป็นอิสระได้ในอนาคต ปัจจุบันคือกุญแจสู่อิสรภาพ และคุณเป็นอิสรภาพได้ในปัจจุบันเท่านั้น ค้นพบชีวิตภายใต้สถานการณ์ชีวิต คำถาม ผมไม่เห็นทางเลยว่าจะเป็นอิสระตอนนี้ได้ยังไง ทุกวันนี้ผมไม่มีความสุขกับชีวิตเลย นี่เป็นเรื่องจริง ผมคงหลอกตัวเองถ้าพยายามกล่อมให้ตัวเองเชื่อว่าทุกอย่างดี แล้วทั้งที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น สำหรับผมช่วงเวลาปัจจุบันช่างไร้สุข ไม่เป็นอิสระเอาเสียเลย สิ่งที่ช่วยให้ผมดำเนินชีวิตต่อไปได้ คือความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นบ้างในอนาคต คำตอบ คุณคิดว่าคุณใส่ใจกับปัจจุบัน แต่ความจริงคุณถูกเวลากลืนกินเต็มตัวในปัจจุบันขณะ คุณไม่สามารถเป็นทุกข์และมีสติรู้ตัวได้ในเวลาเดียวกัน สิ่งที่คุณอ้างว่าเป็นชีวิต คงเหมาะกว่าที่จะเรียกมันว่าสถานการณ์ชีวิต มันเป็นเวลาทางจิต เป็นอดีตกับอนาคต บางสิ่งในอดีตไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ คุณยังคงต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และตอนนี้คุณกำลังต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ ความหวังทำให้คุณต่อสู้ ความหวังทำให้คุณสู้ต่อ แต่มันก็ทำให้คุณจดจ่ออยู่กับแต่อนาคตด้วย คุณจึงปฏิเสธปัจจุบันตลอดเวลา คุณจึงไม่มีความสุข คำถาม จริงอยู่ที่สถานการณ์ชีวิตของผม ทุกวันนี้เป็นผลพวงจากอดีต แต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ การต้องจมปลักอยู่กับมันทำให้ผมไม่มีความสุข คำตอบก็คือว่าลืมสถานการณ์ชีวิตไปสักพักสิ หันมาใส่ใจกับชีวิต คำถามมันต่างกันตรงไหน คำตอบสถานการณ์ชีวิตคงอยู่ในมิติของเวลา แต่ชีวิตคือเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ สถานการณ์ชีวิตเป็นเรื่องของความคิด แต่ชีวิตเป็นเรื่องจริง จงค้นหาประตูคับแคบที่นำไปสู่ชีวิต และประตูนั้นคือปัจจุบัน ลองบีบชีวิตให้แคบลงเหลือแค่ชั่วขณะนี้ดูสิ สถานการณ์ชีวิตของคุณอาจเต็มไปด้วยปัญหา เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ แต่ลองตรองดูสิว่า ตอนนี้คุณมีปัญหาอะไร ไม่ใช่พรุ่งนี้หรืออีก15นาทีหรืออีก10นาทีข้างหน้านะ แต่เป็นตอนนี้เดี๋ยวนี้ ปัญหาของคุณในขณะนี้คืออะไร เมื่อคุณเต็มไปด้วยปัญหาย่อมไม่มีที่ว่างให้สิ่งใหม่ๆก้าวเข้ามา ไม่มีที่ว่างสำหรับทางออก ฉะนั้นหาที่ว่างหรือเปิดช่องว่างทุกครั้งที่ทำได้ แล้วคุณจะเห็นชีวิตที่อยู่ภายใต้สถานการณ์ชีวิต ใช้ทุกโสตสัมผัสอย่างเต็มที่ อยู่กับจุดที่คุณอยู่ มองไปโดยรอบ แค่มองนะ อย่าตีความ ดูแสง รูปทรง สีสัน พื้นผิว ตระหนักถึงการดำรงอยู่อย่างเงียบงันของสรรพสิ่ง ตระหนักถึงพื้นที่ว่างที่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไป ฟังเสียงสิ อย่าตัดสิน ฟังความเงียบที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสียงเหล่านั้น หยิบจับหรือแตะอะไรก็ได้สักอย่าง รู้สึกและรับรู้ความจริงแท้ของมัน สังเกตจังหวะของลมหายใจ รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงพลังแห่งชีวิตที่อยู่ในกายคุณ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปทั้งภายในและภายนอก สรรพสิ่งล้วนเป็นเช่นนั้นเอง ขยับลึกเข้าสู่จิตปัจจุบัน คุณกำลังละทิ้งโลกอ่อนแรงของจิตปรุงแต่งและโลกของเวลาไว้เบื้องหลัง คุณกำลังก้าวออกจากจิตที่ผิดเพี้ยน ที่คอยดูดพลังชีวิต คุณอย่างที่มันค่อยๆทำอันตรายและทำลายโลกอย่างช้าๆ คุณกำลังตื่นจากห้วงฝันเข้าสู่ปัจจุบัน ทุกปัญหาล้วนเป็นสิ่งสมมุติ คำถาม ผมรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ตัวเบาหวิว รู้สึกโล่ง แต่ปัญหายังรอผมอยู่ใช่ไหม พวกมันยังไม่ได้ถูกแก้ไข แบบนี้ไม่เท่ากับผมแค่หลบหนีมันเพียงชั่วคราวหรอกหรือ คำตอบ ถ้าคุณเกิดพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในแดนสุขาวดี แต่ไม่นานหรอกจิตจะบอกคุณว่าใช่ แต่ นี่ไม่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา แต่เป็นเรื่องของการตระหนักรู้ว่า มันไม่มีปัญหา มันเป็นเพียงสถานการณ์ที่คุณต้องจัดการตอนนี้ หรือปล่อยวางแล้วยอมรับว่าตอนนี้มันเป็นเช่นนั้นเอง จนกว่ามันจะเปลี่ยนไป หรือจนกว่าคุณจะสามารถจัดการมันได้ ปัญหาเป็นสิ่งที่จิตสมมุติขึ้น และหล่อเลี้ยงมันด้วยกาลเวลา มันไม่สามารถอยู่ได้ในความจริงแห่งปัจจุบัน กำหนดรู้อยู่กับปัจจุบัน แล้วบอกผมซิว่าขณะนี้คุณมีปัญหาอะไร ผมจะไม่ได้รับคำตอบหรอก เพราะ มันเป็นไป ไม่ได้ที่จะ มีปัญหาเวลาที่คุณกำหนดจิตอยู่กับปัจจุบัน มันเป็นแค่สถานการณ์หนึ่งที่คุณต้องจัดการหรือไม่ก็ยอมรับมัน ทำไมต้องทำให้มันเป็นปัญหา ทำไมต้องทำให้ทุกอย่างกลายเป็นปัญหา ชีวิตยังไม่ท้าทายพอเหรอ คุณจะมีปัญหาไปเพื่ออะไร จิตที่รู้ไม่เท่าทันย่อมชอบที่จะมีปัญหา เพราะมันมอบตัวตนให้คุณ นี้เป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องบ้าบอมากด้วย ปัญหาหมายถึงใจของคุณกำลังจมอยู่กับสถานการณ์หนึ่ง โดยที่ไม่มีเจตนาหรือไม่มีวี่แววจะไม่รู้ตัว คุณเลยถูกสถานการณ์ชีวิตรุมเร้ามาก เสียจนสูญเสียสัมผัสของชีวิต สูญเสียจิตเดิมแท้ หรือไม่ในใจคุณก็กำลังแบกภาระบ้าบอของสารพัดสิ่งที่คุณจะทำ หรืออาจต้องทำในอนาคต แทนที่จะใส่ใจกับสิ่งเดียวที่คุณทำได้ในขณะนี้ เมื่อคุณสร้างปัญหา เท่ากับคุณสร้างทุกข์ ทั้งหมดแค่ต้องเลือกหรือตัดสินใจง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะไม่สร้างความทุกข์หรือสร้างปัญหาให้ตัวเองอีก นี่เป็นตัวเลือกง่ายๆ แต่เอาเรื่องทีเดียว และคุณจะไม่เลือกวิธีนี้หรอ จนกว่าคุณจะเบื่อที่จะต้องทนทุกข์หรือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ นอกจากนั้นคุณยังไม่สามารถเลือกวิธีนี้ได้ หากยังไม่เข้าถึงพลังแห่งจิตปัจจุบัน ถ้าคุณหยุดสร้างทุกข์ให้ตัวเอง คุณจะหยุดสร้างทุกข์ให้ผู้อื่นด้วย คุณจะไม่ทำให้โลกอันงดงามต้องแปดเปื้อน ไม่ทำให้พื้นที่ภายในและจิตจักรวาลต้องเปรอะเปื้อนด้วยพลังลบของการสร้างปัญหา ถ้าคุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เป็นตายเท่ากัน คุณจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ปัญหา ใจไม่มีเวลามากพอที่จะหลอกล่อให้คุณคิดว่านั่นคือปัญหา ในภาวะฉุกเฉินใจจะหยุดสั่งการ คุณจะมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะเต็มที่ แล้วบางสิ่งที่มีพลานุภาพเหนือกว่าจะเข้ามาแทนที่ มันถึงมีรายงานมากมายที่เอ่ยถึงคนธรรมดาสามัญที่จู่ๆสามารถทำสิ่งที่กล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อในภาวะฉุกเฉิน ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือตายมันไม่ใช่ปัญหา บางคนโกรธเมื่อได้ยินผมพูดว่าปัญหาล้วนเป็นสิ่งสมมุติ เพราะผมกำลังขู่พวกเขาให้ละทิ้งตัวตนที่ใจสร้างขึ้น พวกเขาเสียเวลาไปมากกับการสร้างตัวตนจอมปลอม นานหลายปีทีเดียวที่พวกเขานิยามความเป็นตัวตนในแง่ของปัญหาหรือความทุกข์โดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่มีพวกมันแล้ว พวกเขาจะเป็นใครได้ โดยมากแล้วสิ่งที่ผู้คนพูด คิด หรือทำ มักถูกชี้นำจากความกลัว ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้พวกเขาจดจ่ออยู่กับอนาคตจนหลุดออกจากปัจจุบัน และเพราะมันไม่มีปัญหาในปัจจุบัน ในปัจจุบันจึงไม่มีความกลัวเช่นกัน หากเกิดเหตุการณ์ที่คุณยอมรับมือกับมันเดี๋ยวนี้ สิ่งที่คุณทำจะเด็ดขาดชัดเจน ถ้ามันเกิดจากการที่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม แถมยังจะสัมฤทธิ์ผลมากขึ้นด้วย มันจะไม่ใช่ปฏิกิริยาจากเงื่อนไขในอดีตของจิต แต่เป็นสัญชาตญาณตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้น หรือในกรณีที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังมีปฏิกิริยาจากจิตที่ผูกติดกับเวลา คุณไม่ทำอะไรเลยจะดีกว่า แต่ตั้งมั่นอยู่กับจิตปัจจุบันก็พอ พัฒนาการที่ก้าวกระโดดของจิต สวัสดีค่ะน้องหนิง สวัสดีค่ะ คิดถึงมากๆเลย ฉันเคยรู้สึกแวบหนึ่งว่าตัวเองเป็น อันนี้เป็นคำถามนะคะ ฉันเคยรู้สึกแวบหนึ่งว่าตัวเองเป็นอิสระจากเวลาและความคิดอย่างที่คุณอธิบาย แต่อดีตกับอนาคตก็ยังแข็งแกร่งจนไม่อาจสลัดมันออกไปได้นาน คำตอบ จิตที่ผูกติดกับเวลาฝังรากลึกอยู่ในจิตใจมนุษย์ แต่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณขณะนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งที่เกิดขึ้นในจิตสำนึกร่วมของโลกและจักรวาล มันเป็นการตื่นรู้ของจิตให้ตื่นจากห้วงฝันของสสาร วงเล็บสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยโสตทั้งห้า รูปลักษณ์และการแบ่งแยกเป็นจุดจบของเวลา เรากำลังทำลายรูปแบบของจิตที่ครอบงำชีวิตมานานแสนนาน ที่สร้างทุกข์มหาศาล จนไม่อาจนึกภาพได้ ผมไม่ขอใช้คำว่าซาตานหรือปีศาจ มันคงเหมาะกว่าที่จะใช้คำว่าจิตที่ขาดความรู้ตัวหรือจิตวิปลาส คำถาม การทำลายรูปแบบเดิมๆของจิต หรือจิตที่ขาดความรู้ตัวที่ว่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำ หรือยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ฉันหมายถึงมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือเปล่า คำตอบคือ นี่เป็นคำถามเกี่ยวกับมุมมอง ทว่าแท้จริงแล้ว การกระทำกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกระบวนการเดียวกัน เพราะคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจิตทั้งหมด คุณจึงไม่อาจแบ่งแยกเป็นสองได้ แต่ก็เถอะไม่มีอะไรรับประกันได้ว่ามนุษย์จะทำสำเร็จ กระบวนการนี้ไม่ใช่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องให้ความร่วมมือ แต่หากพิจารณาแล้วมันคือพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของจิต และยังเป็นโอกาสเดียวที่มนุษยชาติจะอยู่รอด ความเบิกบานจากการตื่นรู้ เพื่อเตือนคุณให้ระลึกว่า คุณปล่อยให้ตัวเองถูกเวลาทางจิตครอบงำแล้ว คุณสามารถใช้วิธีง่ายๆคือ ถามตัวเองว่ามันมีความเบิกบาน ปลอดโปร่ง เบาสบาย กับสิ่งที่คุณทำอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มี แสดงว่ามิติแห่งกาลเวลากำลังบดบังปัจจุบัน ชีวิตถูกมองว่าเป็นภาระ หรือการดิ้นรนเอาตัวรอด ถ้าไม่มีความเบิกบาน ปลอดโปร่ง เบาสบาย กับสิ่งที่ทำ นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่กำลังทำอยู่ แค่เปลี่ยนวิธีทำก็พอ คำว่าอย่างไรสำคัญกว่าอะไรเสมอ ดูว่าคุณสามารถใส่ใจมากขึ้นกับสิ่งที่ทำ มากกว่าหวังผลจากมันได้หรือเปล่า เอาใจใส่กับสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น ณ ชั่วขณะนั้น นี่ยังแฝงในด้วยว่าคุณเต็มใจยอมรับสิ่งที่เป็น เพราะคุณไม่สามารถใส่ใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเต็มที่ และต่อต้านมันในขณะเดียวกันด้วย ทันทีที่คุณให้ความสำคัญกับปัจจุบันขณะ ความทุกข์และการดิ้นรนทั้งหลาย พลันสลายหายไป ชีวิตเริ่มไหลลื่น ด้วยความเบิกบานและสะดวกสบาย เวลาทำสิ่งใดด้วยจิตใจจดจ่อกับปัจจุบัน สิ่งนั้นจะซึมซาบด้วยความรัก ความใส่ใจ และมีคุณภาพ แม้แต่เรื่องที่สุดแสนธรรมดา ดังนั้นอย่ากังวลกับผลของการกระทำ แค่ใส่ใจในสิ่งที่ทำก็พอ ผลจะมาตามทางของมันเอง นี่เป็นการฝึกจิตที่ทรงพลัง หนึ่งในคำสอนที่เก่าแก่และงดงามที่สุดในคัมภีร์ภควัตคีตา คือกรรมโยคะ หรือการกระทำที่ไม่มุ่งหวังผลใดๆ ที่ถือเป็นวิถีแห่งการอุทิศแด่พระกฤษณะ วงเล็บเพื่อหลุดพ้นตามความเชื่อของชาวฮินดู เมื่อไม่มีแรงผลักดันให้ดิ้นหนีออกจากปัจจุบัน ทุกสิ่งที่คุณทำจึงเต็มไปด้วยความเบิกบานของผู้ตื่นรู้ ขณะที่คุณหันมาใส่ใจกับปัจจุบัน คุณจะรู้ตัวทั่วพร้อม คุณจะนิ่งและสงบ คุณจะไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดในอนาคตมาเติมเต็ม หรือมอบความพึงพอใจให้อีกแล้ว คุณไม่ได้มองหามันเพื่อที่จะหลุดพ้น คุณจึงไม่ยึดมั่นกับผลลัพธ์ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือล้มเหลว มันไม่ได้มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงจิตเดิมแท้ในตัวคุณ คุณค้นพบชีวิตภายใต้สถานการณ์ชีวิต เมื่อปราศจากเวลาทางจิต ตัวตนที่แท้ของคุณย่อมเกิดจากจิตเดิมแท้ ไม่ใช่จากอดีต ดังนั้นความต้องการทางจิต ที่อยากให้คุณเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวตนที่คุณเป็น จึงไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกแล้ว ในทางโลก ในระดับของสถานการณ์ชีวิต คุณอาจร่ำรวย มีความรู้ ประสบความสำเร็จ และเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆ แต่ในมิติลึกๆของจิตเดิมแท้ คุณเป็นหนึ่งเดียว และสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้ คำถามนะคะ ในสภาวะที่สมบูรณ์พร้อม เราจะยังสามารถหรือยังเต็มใจที่จะไล่ล่าเป้าหมายภายนอกได้อยู่อีกหรือเปล่า ตอบ ได้แน่นอน ถ้าคุณจะไม่คาดหวังเพ้อเจ้อที่รอให้ใครหรืออะไรในอนาคตมาช่วยชีวิตคุณ หรือทำให้คุณมีความสุข ตราบใดที่เป็นเรื่องของสถานการณ์ชีวิต อาจมีหลายสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ หรืออยากได้มาครอบครอง นั่นเป็นโลกของรูปลักษณ์ภายนอก โลกของกำไรขาดทุน ทว่าลึกลงไปแล้วคุณสมบูรณ์พร้อม เมื่อคุณรู้เช่นนี้มันย่อมมีพลังของความสนุก และความเบิกบานอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่คุณทำ พอเป็นอิสระจากห้วงเวลาทางจิต คุณไม่ไล่ล่าเป้าหมายอย่างหน้าดำคร่ำเครียด ซึ่งถูกขับดันจากความกลัว ความโกรธ ความไม่พอใจ ความอยากเป็นที่ยอมรับ และคุณจะไม่เฉื่อยชา เพราะกลัวล้มเหลว ที่อัตตามองว่าเป็นการสูญเสียตัวตน เมื่อตัวตนที่แท้ของคุณเกิดจากจิตเดิมแท้ เมื่อคุณหลุดพ้นจากการต้องเป็นนั่น เป็นนี่อย่างที่ใจต้องการ ความสุขของคุณหรือตัวตนของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์อีกแล้ว นี่จึงเป็นการหลุดพ้นจากความกลัว คุณไม่แสวงหาความยั่งยืน ที่ไม่มีทางค้นพบได้ในโลกของรูปลักษณ์ภายนอก โลกของกำไรขาดทุน โลกของความเป็นความตาย คุณไม่ต้องการสถานการณ์ เงื่อนไข สถานที่ หรือใครที่จะมาทำให้คุณมีความสุข แต่ต้องเป็นทุกข์เมื่อทุกสิ่งไม่เป็นดังหวัง ทุกสิ่งล้วนมีเกียรติ แต่ไม่มีสิ่งใดสำคัญ ชีวิตมีเกิดมีดับ คุณตระหนักรู้ถึงสัจธรรมที่ไม่มีวันตาย ที่อยู่ภายใต้รูปลักษณ์ คุณรู้แล้วว่า ทองแท้ไม่กลัวไฟ เมื่อคุณเป็นตัวตนที่แท้ คุณจะแพ้ได้อย่างไร คุณชนะแล้ว สุดยอดมาก ไว้มาต่อกันบทที่ 4 นะคะ กลวิธีของจิตเพื่อหลีกหนีปัจจุบัน โอ้ วันนี้ตื่นรู้มากๆนะคะ สุดยอด วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ น้องหนิงและคนที่มาฟังย้อนหลังด้วย ขอบคุณค่ะ